สวัสดีนะครับแฟนๆ Socialcam ครับก็ห่างหายกันไป1สัปดาห์เต็มๆนะครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ มีเพลงมาฝากครับเพลงนี้จริงๆเคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งครับแต่ว่า วันนี้มี feel มีอารมณ์มีความรู้สึกว่าอยากจะ เล่นเพลงนี้อีกสักครั้งหนึ่งเพราะคราวที่แล้วที่เล่นไปก็ ยังถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ จะตั้งใจเล่นให้ดีแล้วกันครับเพลงนี้ครับ ลมเปลี่ยนทิศครับของพี่ๆวง Wick Air นะครับ ฟังกันเลยแล้วกันครับในเวอร์ชันของผมครับผม ใบไม้หล่นเมื่อลมพัดผ่านเป็นสัญญาณแห่งความผันเปลี่ยนทุกทุกสิ่งยังคงหมุนเวียนไม่เที่ยงแท้ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพียงเพื่อฉุดให้เธอไม่ไป ในที่สุดก็คงต้องหยุดและยอมแพ้ ใจของคนนอคน ก็ไม่รู้จะห้ามยังไงให้ลมไม่เปลี่ยนทิศ และชีวิตจะห้ามยังไงให้เธอไม่ไป ไม่มีทางเรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกินขอบใจ นะที่เคยมีกัน มันถึงเวลายอมรับความจริง เรามาไกลเท่านี้ก็เกินที่ฝันตั้งเท่าไร เมื่อชีวิตคือความเป็นไป สุดท้ายก็ต้องจากกัน เท่านั้นเอง ชีวิตหนึ่งกำลังเริ่มใหม่ ชีวิตหนึ่งกำลังว่างเปล่าความรู้สึกช่างทรมานและโหดร้าย ทำได้เพียงแค่ยอมรับมัน แม้ต้องเจ็บจะยอมเข้าใจ คงไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป ใจของคนนอคน เมื่อสุดท้ายจะห้ามยังไงสายลมย่อมเปลี่ยนทิศ และชีวิตจะห้ามยังไงก็ต้องเปลี่ยนไป ไม่ต่างกันเรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลื อเกินขอบใจ นะที่เคยมีกัน มันถึงเวลายอมรับความจริง เรามาไกลเท่านี้ก็เกินที่ฝัน ตั้งเท่าไร เมื่อชีวิตคือความเป็นไป สุดท้ายก็ต้องจากกัน เท่านั้นเอง พบมาเพื่อจากกัน เท่านั้นเอง ก็ครับจบลงไปเรียบร้อยครับสำหรับเพลงนี้ครับลมเปลี่ยนทิศก็เอาไปฟังกันดูแล้วกันนะครับสำหรับเป็นครั้งที่สองครับสำหรับเพลงนี้ที่หยิบขึ้นมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังก็ลองไปฟังดูแล้วกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายทิ้งท้ายฝากเอาไว้นะครับสำหรับ คนที่มีความรักนะครับก็ใครที่กำลังมีความรักหรือมีความรักอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีแฟนที่ดีอยู่แล้วก็อยากจะให้รักษา คนที่ดีที่สุดของเราเอาไว้นะครับ กอดเขาไว้ให้แน่นๆแล้วก็อย่าปล่อยเขาไปครับส่วนสำหรับใครที่กำลังอกหักผิดหวังหรือกำลังโสดเหมือนผมอย่างนี้นะครับก็ อย่าไปคิดอะไรมากครับคนเราครับถ้าวันหนึ่งมันจะใช่มันก็ใช่ครับถ้ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ครับ ส่วนคนที่ผิดหวังในเรื่องความรักแล้ว คิดที่จะฆ่าตัวตายหรือคิดที่จะทำร้ายตัวเองนะครับก่อนที่คุณจะคิดแบบนั้นหรือคุณจะทำแบบนั้นนะครับ ขอให้นึกถึงคนสองคนเท่านั้นครับที่รักคุณมากที่สุดก็คือคุณพ่อกับคุณแม่นะครับ คนเราครับอยากจะทำอะไรหรือคิดจะทำอะไรที่มันไม่ดีครับ ขอให้คิดแค่นี้แหละครับคิดถึงพ่อถึงแม่ไว้มากๆครับ แล้วคุณก็จะไม่ทำอะไรที่มันไม่ดีนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ เพลงต่อไปคลิปต่อไปจะเป็นเพลงอะไรก็ติดตามกันด้วยนะจ๊ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กันแล้วก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับขอบคุณจริงๆครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนที่ติดตาม Socialcam ของผมนะครับ รักทุกคนนะจ๊ะจุบุจุบุ บ๊ายบายครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปจาก Socialcam เย้เย้